สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราก็คงต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเลยนะครับ อาจจะใช้เวลากันสักเดี๋ยวหนึ่งในการเกริ่นก่อนว่าไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงประเด็นอะไรบ้างนะครับสำหรับครั้งที่แล้วเนี่ยเราพยายามที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการย่อยที่มันเกิดขึ้นในส่วนต่างๆ ของมนุษย์เราเนี่ยแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ในช่องปากเสร็จแล้วเคลื่อนตัวมาที่กระเพาะใช่ไหม แล้วก็จะมีเซลล์ต่างๆมากมายที่ทำหน้าที่ของเขาอยู่ตรงกระเพาะนะครับ จากนั้นก็ขยับมาที่ลำไส้เล็ก ซึ่งเจ้าลำไส้เล็กเนี่ยมันบางส่วนมันก็ยังทำหน้าที่ย่อยอาหารอยู่นะทุกคน เอออย่าเข้าใจผิดว่า ลำไส้เล็กทำหน้าที่เฉพาะดูดซึม มันมีลำไส้เล็กบางส่วนที่ทำหน้าที่ย่อยอาหาร อยู่ด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นแค่ว่าเฮ้ยมันทำหน้าที่เฉพาะในการย่อยสารบางชนิด แต่มันหมายถึงว่า มันมันย่อยหลายประเภทอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตก็ย่อย โปรตีนก็มี ลิปิดก็ได้ กรดนิวคลีอิกฉันก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว โดยที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพยายามที่จะ เอ่อเก็บเนื้อหาหรือว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับการย่อยที่เกิดขึ้นในส่วนของลำไส้เล็กนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะขยับมาดูอีกเรื่องนึง นั่นก็คือเรื่องหลังจากที่อาหารที่เรากินหรือว่ากินยัดใส่เข้าปากมาแล้วเนี่ยลูก เราจะมาดูว่าเฮ้ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยหลังจากที่มันย่อยเรียบร้อยแล้ว เราจะดูดซึมสารอาหารเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับสำหรับการดูดซึมอาหารนะครับทุกคน การดูดซึมอาหารเนี่ย มันจะเกิดการลำเลียงสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย มันจะเกิดขึ้นบริเวณกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก นะครับ โดยการดูดซึมเพื่อที่จะนำสารอาหารเหล่านี้เอาไปใช้เนี่ยจะดูดซึมผ่านกลวิธีต่างๆที่มันแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะจำแนกแยกย่อยออกมาได้สักประมาณ สาม ขั้นตอน สาม รูปแบบละกันนะครับ มาดูกันว่า สาม รูปแบบคร่าวๆที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะใช้ในการลำเลียงสารหรือว่าดูดซึมสารเข้าสู่ ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งคือกระบวนการที่เราเรียกเขาว่า Active Transport นะครับ กระบวนการ Active Transport เนี่ยเป็นกระบวนการที่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า Active นั่นหมายความว่ากระบวนการนี้เนี่ยใช้พลังงาน ใช้พลังงานนะในการลำเลียง ตัวอย่างเช่นใครบ้าง ตัวอย่างเช่นการลำเลียงกลูโคสเข้าสู่เซลล์นะครับ เอ้า จอดับ อ้าวมาแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองคือ การลำเลียงโดยการรูปแบบการแพร่แบบ facilitate นะครับ ตัวอย่างเช่นอะไร ตัวอย่างเช่น การลำเลียงน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวบางชนิดนะครับ อาจจะเป็นฟรักโตสหรือว่าฟรุกโตสเนาะเข้าสู่เซลล์ และรวมไปถึงการลำเลียงแบบ simple basic ธรรมดามากๆ นั่นคือการแพร่แบบธรรมดานะครับ เราพบในการลำเลียงกลีเซอรอลเข้าสู่เซลล์เนาะอ่ะทีนี้เจ้าสามตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอธิบายยกตัวอย่างคร่าวๆว่าการลำเลียงสารอาหารเกิดขึ้นผ่านกระบวนการแพร่แบบใดได้บ้างเนาะทีนี้เราขยับมาที่สำหรับการดูดซึมสารอาหารที่มันเกิดขึ้นบริเวณผนังลำไส้เล็กบ้างนะครับสำหรับบริเวณลำไส้เล็กเนี่ยทุกคนเราพบว่าในบริเวณผนังของเขาเนี่ยผนังของน้องลำไส้เล็กเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรอยย่นรอยหยักนะอ่ะก็คือลักษณะเป็นรอยย่นแบบนี้หยักรอยย่นไปรอยหยักมาลักษณะเป็นแบบนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้เจ้ารอยย่นแบบนี้เนี่ยลูกเขาตั้งชื่อไว้ตั้งชื่อว่าวิลลัสสำหรับโครงสร้างวิลลัสเนี่ยมันคืออ่าผิวของบริเวณผนังอ่ะของไอ้เจ้าลำไส้เล็กเนี่ยอ่ะเขียนชื่อก่อนแป๊บหนึ่งวิลลัสสำหรับเจ้าวิลลัสเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโครงสร้างนี้ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมสารอาหารให้ได้มากยิ่งขึ้นให้ได้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเฮ้ยโครงสร้างนี้แหละทำให้เราดูดซึมได้ดีนะครับโดยที่เรามาดูในรายละเอียดเบื้องลึกกันว่าเจ้าวิลลัสเนี่ยนอกจากมันเพิ่มพื้นที่ผิวในบริเวณผนังของลำไส้เล็กแล้วเนี่ยมันมีโครงสร้างอะไรที่คอยทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่เข้าสู่ร่างกายแล้วก็ลำเลียงไปที่เซลล์ต่างๆนะครับสำหรับวิลลัสเนี่ยเราพบว่ามันมีการเรียงตัวของเซลล์บุผิวเกิดขึ้นนะครับซึ่งไอ้เจ้าเซลล์บุผิวที่มันเรียงตัวอยู่เนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นรอยย่นรอยหยักเหมือนกันเขาเลยตั้งชื่อมันว่าวิลลัสเหมือนกันแต่ในระดับสเกลที่มันเล็กลงเนี่ยเขาเลยตั้งชื่อมันว่าเฮ้ยงั้นเธอตั้งชื่อว่าไมโครวิลลัสละกันนะครับเจ้าเซลล์ตรงนี้ลูกมันก็จะมีลักษณะที่เจ้าไมโครวิลลัสเนี่ยก็จะเพิ่มพื้นที่ผิวไปอีกทีหนึ่งเท่ากับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเพิ่มแล้วเพิ่มอีกอย่างไรนะครับสมมุติว่าตรงนี้คือผนังของลำไส้เล็กตรงนี้คือวิลลัสพอเราซูมเข้าไปดูในวิลลัสลูกพอเราซูมเข้าไปในดูในบริเวณวิลลัสเราจะพบว่าเฮ้ยเซลล์เนี่ยเซลล์บริเวณเนี้ย มันก็มีลักษณะโครงสร้างเป็นไมโครวิลลัสอีกทีนึง เออ แต่ละเซลล์เนี่ยมันจะมีรอยหยักเป็นของมันเองอีกทีนึง เพื่อเพิ่มพื้นที่ เพิ่มพื้นที่คืออะไรก่อน เพิ่มพื้นที่ผิวไปอีกครั้งหนึ่งลูก ไปอีกขั้นหนึ่ง แสดงว่ามันเพิ่มพื้นที่ผิวแล้ว เพิ่มพื้นที่ผิวอีก เพื่อที่จะมีความสามารถในการดูดซึมสารอาหารได้มากแล้วมากอีกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าลืมมีวิลลัสแล้วต้องมีไมโครวิลลัสด้วยนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดว่า เฮ้ย ไอ้เจ้าสารอาหารเนี่ยมันดูดซึมผ่านส่วนของวิลลัสได้อย่างไรนะครับ เราพบว่าภายในวิลลัสเนี่ยทุกคนมันจะมีโครงสร้างอื่นอีกด้วยนะครับ โดยสิ่งที่เราพบบริเวณวิลลัสเนี่ยเราพบว่าเราพบหลอดเลือดฝอยนะนะ และก็หลอดน้ำเหลืองฝอยด้วยนะครับ ที่คือมันอยู่ติดกับบริเวณวิลลัสเลย พอสารอาหารถูกลำเลียงเข้ามาเนี่ย มันก็จะคอยทำหน้าที่คอยรับสารอาหารแล้วส่งไปที่ส่วนต่างๆ เจ้าเส้นเลือดฝอยเนี่ย เจ้าเส้นเลือดฝอยและน้ำเหลืองฝอยเนี่ย มันก็เหมือนเป็นท่อลูก เป็นท่อเหมือนท่อระบายน้ำที่คอยจะต่อท่อยื่นยาวออกไป โดยที่เริ่มต้นจากตรงลำไส้เล็กตรงนี้ แล้วต่อเชื่อมไปหาส่วนต่างๆทั่วร่างกายของเรานะครับ โดยที่การที่มันเป็นท่อแบบนี้เนี่ย มันก็จะลำเลียงสารอาหารต่างๆที่เรารับประเดกหรือว่ารับประทานเข้าไปนั่นเอง เพื่อที่จะลำเลียงไปหาน้องเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะครับ สารเหล่านี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโนก็ได้นะครับ amino acid amino acid ก็ได้ หรือจะเป็นสารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตก็ได้ แต่ต้องลำเลียงในลักษณะที่เป็นโมโนแซคคาไรด์ใช่ไหมอ่ะโมโนแซคคาไรด์อ่าโอเค มีผู้ใดอีก นอกจากนี้ไหนๆลำเลียงไปแล้วมีวิตามินลำเลียงไปด้วยนั่นเอง แล้วก็มีธาตุอาหารต่างๆ ก็จะถูกลำเลียงผ่านเส้นเลือดฝอย ก็คือเส้นเลือดขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับนะครับอ่ะทีนี้พอมันลำเลียงไปแล้วเนี่ย พอมันไปอยู่ตรงที่มันรอรับสารอาหารอยู่ตรงบริเวณลำไส้เล็กใช่ไหมลูกนะ มันรอรับอาหารอยู่ตรงบริเวณลำไส้เล็ก พอมันรับมาแล้วเข้าสู่หลอดเลือดฝอยแล้ว เจ้าหลอดเลือดฝอยเนี่ยจะพามันลำเลียงเข้าสู่ตับก่อน ยังไม่ไปที่อื่นนะ ยังไม่ไปที่อื่นนะ เอาเข้าตับก่อน ตับเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการ ทำหน้าที่คัดกรองสิ เอ้ย มีสารพิษหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวฉันกำจัดสารพิษให้ก่อนนะ มีเชื้อโรคหรือเปล่านะ ถ้ามีเดี๋ยวฉันกำจัดและทำลายเชื้อโรคให้ก่อน หลังจากนั้นพอเหมือนว่าตรวจจับเรียบร้อยแล้ว ไม่มีพิษแล้ว สะอาดแล้ว ไม่มีเชื้อโรคแล้ว ฉันค่อยลำเลียงเข้าสู่หัวใจ แล้วหัวใจก็ทำการสูบฉีดและกระจายเข้าไปหาอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะเห็นว่าเฮ้ยตับทำหน้าที่ที่สำคัญมากๆนะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรากินอะไรเข้าไปเนี่ยตับจะทำหน้าที่เป็นด่านแรกเลย ด่านแรกๆเลยที่ช่วยในการกรองกำจัดสารพิษ แล้วก็ทำลายเชื้อโรคที่มัน เข้ามากับสารอาหารที่เรากินเข้าไป นะครับอ่ะทีนี้ ถึงตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเขียนเป็นไดอะแกรมง่ายๆคร่าวๆไว้ว่าเฮ้ย เรากินไปเนี่ยสารอาหารเนี่ยที่อยู่ที่ลำไส้เล็กเนี่ย นะสารอาหารจะถูกดูดซึมผ่านบริเวณลำไส้เล็ก นะดูดซึมจากทางลำไส้เล็กแล้วเนี่ยส่งไปที่ตับก่อนเด้อ จากนั้นตับจะส่งไปที่หัวใจก่อนที่จะสูบฉีดไปที่อวัยวะ ต่างๆของร่างกาย นะครับตรงนี้ เป็นคอนเซปต์หลักเลยที่ทำให้เราเห็นว่าเส้นทางการเดินทางของสารอาหารของเรา หรือว่า pathway ที่เกิดขึ้นเนี่ย มีลักษณะลำดับขั้นตอนการลำเลียงอย่างไรนะครับอ่ะตรงนี้จะทำให้เห็นว่าเฮ้ย อะไรบ้างที่ถูกลำเลียงผ่านไปที่หลอดเลือดฝอยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยมันก็จะมีสารอีกบางชนิดสิที่ถูกลำเลียง ไปในหลอดน้ำเหลือง นะครับที่ถูกลำเลียงไปที่หลอดน้ำเหลืองเพราะว่าจากที่เราสังเกตไฮไลท์เมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโนโมโนแซคคาไรด์วิตามินธาตุอาหารมันถูกลำเลียงผ่านส่วนของ หลอดเลือดฝอยนะครับเดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะมาดูว่า เจ้า หลอด เลือดอ่าหลอดน้ำเหลืองเนี่ย มันลำเลียงอะไรได้บ้างเมื่อเปรียบเทียบกับหลอดเลือดฝอยของเรานะครับอ่ะถึงตรงนี้เราอาจจะเบรกกันเหมือนเดิมช่วงแรกตรงนี้หมดไปแล้วสิบนาทีเราอาจจะเบรกตรงนี้กันสักเล็กน้อยถ้าใครไหวไปต่อถ้าใครแบบเอ้ยครูขอเข้าห้องน้ำนิดนึงสิบนาทีแล้วได้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ถ้าใครพักเบรกเสร็จแล้วนะครับก็อาจจะมาต่อกันในส่วนของเนื้อหาอีกสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราดูดซึมสารอาหารได้อย่างไรและมีช่องทางไหนบ้างที่ เจ้าร่างกายของเราเนี่ยใช้ในการดูดซึมสารอาหารเพื่อเอาไปหล่อเลี้ยงเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายของเรานะครับ สำหรับทีนี้มาต่อกันว่าคือสำหรับสารบางชนิดเนี่ยตัวอย่างเช่น กรดไขมันกลีเซอรอล และวิตามินที่มันละลายได้ในลิปิดเนี่ย นะครับมันจะถูกลำเลียงผ่านอีกทางหนึ่ง อีกช่องทางหนึ่งจากบริเวณลำไส้เล็กเนี่ยจะเข้าสู่อีกช่องทางหนึ่งนะครับคือเข้าสู่ในช่วงของ หลอดน้ำเหลืองฝอย ไม่ใช่หลอดเลือดฝอยนะลูก หลอดน้ำเหลืองฝอยทีนี้เจ้าหลอดน้ำเหลืองฝอยเนี่ยมันก็จะลำเลียงเจ้าน้องกรดไขมันกับกลีเซอรอลเนี่ย จะเกิดการรวมตัวกันเป็นไตรกลีเซอไรด์เฮ้ยชื่อคุ้นๆเหมือนว่ามันจะมีอยู่ในตอนตรวจสุขภาพว่าแบบเฮ้ยไตรกลีเซอไรด์สูงไตรกลีเซอไรด์สูงเรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าไตรกลีเซอไรด์เนี่ย มันจะเกิดจากนี่แหละเกิดจากกรดไขมันกับเจ้ากลีเซอรอลเนี่ยนะครับแล้วก็ภายในเซลล์บุผิวและรวมตัวกับโปรตีนและลิพิดต่างๆเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า ไคโลไมคอน นะครับพูดง่ายๆคือมันจะรวมตัวกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะลูกเป็นส่วน ที่เรียกว่าไคโมไมคอนจากนั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ย จะใช้ในการลำเลียง ทีนี้มันลำเลียงยังไงนะครับก็มันจะลำเลียงผ่านหลอดน้ำเหลืองนั่นแหละหลอดน้ำเหลืองของเราเข้าสู่ไข่เข้าสู่หลอดเลือด เวน หลอดเลือดเวนนอนหนูนะลูกไม่ใช่รอเรือไม่ใช่เวรกรรมอะไรแบบนี้นะลูกหลอดเลือดเวนแล้วเข้าสู่หัวใจก่อนที่จะสูบฉีดแล้วกระจายไปตามส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยมันจะมี pathway หรือจะมีเส้นทางการลำเลียงที่แตกต่างไปจาก หลอดเลือด ฝอยเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะอาจจะเขียนพร้อมกันสักเล็กน้อย pathway โอเคนะโดยมันเริ่มจากไข่มันเริ่มจากสารอาหารในกลุ่มของสารอาหารกลุ่มที่สองตัวนี้ นะครับมันก็จะ ลำเลียงจากลำไส้เล็ก เจ้าลำไส้เล็กเนี่ยก็จะส่งไปให้ไข่ลูกดูดีๆก่อนเจ้าลำไส้เล็กจะส่งให้ที่ หลอดน้ำเหลืองถูกไหมลำเลียงผ่านไม่ใช่หลอดเลือดแล้วนะลำเลียงผ่านตรงนี้เป็นหลอดเลือดนะส่วนตรงนี้เป็นหลอดน้ำเหลือง หลอดน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะลำเลียงเข้าสู่ หลอดเลือดเวนแล้วไปที่หัวใจก่อนที่กระจายไปที่ อวัยวะ ต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าเฮ้ย สารไอ้พวกกรดไขมันและก็กลีเซอรอลหรือว่าวิตามินที่ละลายได้ดีในลิปิดเนี่ยเราพบว่า มันไม่ได้ถูกผ่านที่ตับนะตับมันไม่ได้ไปช่วยในการกำจัดสารพิษหรือว่ากำจัดสิ่งแปลกปลอมที่ลอดเลนเข้ามาเนาะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นความแตกต่างอันสำคัญมากๆที่เกิดขึ้น ภายใน หลอดเลือดอ่าหลอดน้ำเหลืองที่มีการลำเลียงสารอาหารเกิดขึ้น นั่นเองนะครับ โอเคนะ ทีนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจอีก นะครับ อ่ะ เอ่ออาจจะต้องเน้นตรง keyword ตรงนี้เนาะว่า ไอ้เจ้ากรดไขมันแล้วก็กลีเซอรอลเนี่ยมันเกิดการรวมตัวกันและมันก็ไปรวมกับ โปรตีนรวมกับลิปิด กลุ่มอื่นๆจนกลายเป็น โมเลกุลหรือว่าโครงสร้างที่เรียกว่า ไคโลไมครอนนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ไปต่อเนาะ พอจาก เจ้าหัวข้อตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ย การดูดซึมหลักๆที่เกิดขึ้น ที่ที่หนึ่งเนี่ยในร่างกายเนี่ยอย่างน้อยเราจะตอบคำถามได้แล้วว่า เจ้าลำไส้เล็กของเราเนี่ยแหละเป็น ส่วนสำคัญเป็นตำแหน่งและบริเวณสำคัญที่ร่างกายใช้ในการดูดซึมสารเข้ามานะครับโดยมีรูปแบบการดูดซึมไม่ว่าจะเป็นแบบ Active Transport ก็ได้การแพร่แบบ Facilitate ก็ดีหรือการแพร่แบบ ธรรมดา ก็ได้อีกด้วยเช่นกัน เจ้าสารอาหารเหล่านี้จะถูกดูดซึมเข้ามาที่เซลล์บุผิวของลำไส้เล็ก นะครับหรือที่เรามันจะมีชื่อมันจะมีโครงสร้างอ๋อแล้วก็จะมีโครงสร้างสำคัญใช่ไหมที่ ผิวของลำไส้เล็กเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรอยย่นรอยคดเรียกว่าวิลลัส ถ้าเป็นบริเวณของเซลล์บุผิวบริเวณวิลลัสก็จะมีโครงสร้างที่เรียกว่าไมโครวิลลัสนะครับทีนี้ พอรู้แล้วว่าโครงสร้างของเจ้าไมโครของเซลล์บริเวณเยื่อบุผิวของลำไส้เล็กเนี่ยมีโครงสร้างที่เรียกว่าไมโครวิลลัสอยู่เนี่ย เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการลำเลียงเนี่ย ก็จะมาดูว่าเฮ้ยรูปแบบการลำเลียงที่เกิดขึ้นมันก็จะแบ่งตามประเภทของสารที่จะดูดซึมถ้าเป็นกรดอะมิโน โมโนแซคคาไรด์วิตามินที่ละลายได้ในน้ำธาตุอาหารต่างๆก็จะถูกลำเลียงผ่านหลอดเลือดฝอยในขณะที่อะไรที่มันเป็น กรดไขมันแล้วว่ากลีเซอรอลเนี่ยก็จะถูกลำเลียงผ่านส่วนที่เรียกว่าหลอด น้ำเหลืองฝอยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย การ ดูดซึมอาหารที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะจบลงไปทีนี้เรามาดูในรายละเอียดหัวข้อถัดมาก็คือ การถ่ายอุจจาระหรือว่าการกำจัดกากอาหารออกจากร่างกายคือเราย่อยเสร็จแล้วแล้วเราก็ดูดซึมสารอาหารที่เราต้องการแล้วก็ ที่มันจำเป็นต่อร่างกายเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ส่วนที่เหลืออยู่ก็จะเป็นเพียงส่วนที่เฮ้ยฉันไม่ต้องการเธอแล้วแหละเธอเป็นกากสำหรับฉันแล้วเธอเป็นกากอาหารสำหรับฉันแล้วฉันต้องการที่จะกำจัดเธอออกไป นะครับทีนี้การกำจัดอาหารที่มันเป็นกากอาหารนะลูกที่มันย่อยไม่หมดหรือว่ามันย่อยไม่ได้เนี่ย มันเราร่างกายเรามีวิธีการอย่างไรก็เลยต้องมาแอบแวะมาดูนิดนึงนะครับกระบวนการกำจัดกากอาหารทิ้งเราเรียกว่าการถ่ายอุจจาระคือการอึของเราเนี่ยแหละนะครับโดยเราพบว่า สำหรับ อาหารที่มันไม่ย่อย เออ มันย่อยไม่ได้ หรือว่ามันย่อยไม่หมดเนี่ย มันจะถูก ตีตาว่าเป็นกากอาหาร จากนั้นเจ้ากากอาหารตรงนี้เนี่ย มันก็จะถูกขับออกจากร่างกาย โดยมีหน้า โดยมีส่วนหรือว่าอวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือ ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่เนี่ยลูกจะทำหน้าที่หลักสำคัญเลยการดูดซึมน้ำวิตามินและแร่ธาตุ ดูดมันออกมา สูบออกมาเท่าที่จะสูบได้ เอาสารดูดสารอาหารดูดน้ำดูดวิตามินออกมาเท่าที่จะทำได้ ให้มันเหลือเฉพาะส่วนที่ไม่ต้องการแล้วจริงๆ แล้วค่อยกำจัดออกไป โดยที่เราบอกว่า สำหรับน้องลำไส้ใหญ่เนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือซีกัม ส่วนที่สองคือโคลอน โคลอน โคลอนมันชื่อชื่อกับชื่อคล้ายๆขนมเนาะ ขนมที่อยู่ในเซเว่นโคลอน พอเรารู้ว่าโคลอนแปลว่าลำไส้ใหญ่ เออ น่ากลัวละ น่ากลัวแล้ว ไม่รู้กินดีไหม แต่ก็อร่อยกินไปเถอะลูกนะครับ แล้วก็โครงสร้างส่วนที่สามเรียกว่าทวารหนักนะครับ สำหรับหน้าที่การทำงานของน้องทวารหนักของเราก็คือว่า ซีกัมเนี่ย จะมีส่วนที่ยื่นออกมาที่เรียกว่าไส้ติ่ง โดยณปัจจุบันเรารู้หน้าที่ของไส้ติ่งแล้วนะลูกคือ มันจะทำหน้าที่ช่วยเกี่ยวกับ ภูมิคุ้มกัน และเป็นแหล่งที่อยู่เป็นเหมือนถ้ำเล็กๆ ถ้ำน้อยของน้องจุลินทรีย์ให้เขามาบ่มไว้อยู่ตรงนี้ ให้แบบเป็นหมู่บ้านเล็กๆของน้องจุลินทรีย์นะครับ ก็จะช่วยให้เราแบบว่า มันก็จะผลิตอะไรบางอย่างบางทีมันผลิตวิตามินออกมาแบบนี้แล้วเราก็ดูดซึมไป เช่นวิตามิน บี สิบสอง อะไรเงี้ย เออ มันก็จะแอบแฝงอยู่ตรงตามไส้ติ่ง เพราะฉะนั้นพอมันมีแบคทีเรียเนี่ยอยู่ตรงไส้ติ่งเนี่ย แล้วถ้ามันเกิดการติดเชื้ออะไรมันอาจจะบวมได้ แล้วเกิดเป็นไส้ติ่งอักเสบอะไรเคยได้ยินไหม ซึ่ง มันถามว่าอันตรายไหมก็ เฮ้ย เป็นสิ่งที่ต้องแอบกังวลนิดนึงนะ คือถ้ามันแค่บวมตุยๆเฉยๆแล้วแบบแล้วหายไปก็ไม่มีอะไร แต่ถ้ามันอักเสบมากๆจนแบบ มันต้องไอ้นี่นะ มันต้องตัดทิ้งก็คือต้องตัดทิ้งนะ เพราะว่าถ้ามันอักเสบแล้วมันสมมุติว่าไส้ติ่งแตกได้ยินไหม เคยได้ยินคำว่าไส้ติ่งแตกไหม การที่ไส้ติ่งแตกเนี่ยมันคือ ลำไส้ใหญ่นักเรียนแตกออกมา นั่นหมายความว่ามันจะกระจายของเสียหรือกากอาหาร กากต่างๆของเสียต่างๆ ไปที่ร่างกายของนักเรียนด้วย นั่นหมายความว่าเฮ้ยอันตรายจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น นะครับ ใครที่เป็นโรคไส้ติ่งอักเสบไส้ติ่งแตกเนี่ยแล้ว ไปโรงไปโรงพยาบาลทันเวลาเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาเลย คืออยู่รอดปลอดภัยแน่ๆ ถ้าถึงมือหมอคือปลอดภัยแน่ๆ มีชีวิตต่อได้แน่ๆ แต่ถ้าเฮ้ย มันอักเสบอักเสบแล้วไม่ยอมไปหาหมอสักทีแล้วแตกขึ้นมาเนี่ย รักษายากมากๆ แล้วมีคน เอ่อไส้ติ่งแตกและเสียชีวิตเยอะแยะนะลูก เพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้เรื่องแบบนี้นะครับอ่ะต่อมานอกจากส่วนของซีกัมที่มีไส้ติ่งอยู่ในนั้นเนี่ย ส่วนต่อมาหมายเลขสองก็คงจะเป็นน้องโคลอน โคลอน โคลอนเป็นส่วนที่ยาวที่สุดของลำไส้ใหญ่ ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำ วิตามิน และแร่ธาตุ ด้วยความที่เขายาวที่สุดไงลูก มันเลยเป็นช่องทางหรือว่าเป็นทางเลือกที่ดีโดยค่อยๆ ที่จะใช้ในการค่อยๆดูด ซึมน้ำ กลับเข้าสู่ร่างกาย ดูดซึมวิตามินเข้าสู่ร่างกาย ดูดซึมดูดซึมแร่ธาตุเข้าสู่ร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นร่างกายจึงเลือกทางนี้แหละ โคลอนเนี่ยแหละ โคลอนเนี่ยแหละลูก ในการเป็นพื้นที่หนึ่งในการค่อยๆดูดซึมส่วนที่จำเป็นออกจากกากอาหาร เพราะฉะนั้นพอผ่าน ลำไส้ใหญ่ส่วนนี้ไปแล้วเนี่ย กากอาหารจะเหลือแต่กากจริงๆแล้ว จะเหลือแต่สิ่งที่เราไม่สนใจและไม่อยากได้หรือว่าหมดและ ไม่มีประโยชน์ใดๆแล้วต้องการกำจัดออกอย่างเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้ากากอาหารก็จะถูกลำเลียงไปที่ส่วนสุดท้ายของน้องลำไส้ใหญ่ของเราก็คือ แอนัสหรือว่าทวารหนักนะครับสำหรับเจ้าทวารหนักเนี่ยจะมีลักษณะเป็นท่อเปิด เพื่อที่จะลำเลียงกากอาหารออกสู่ ออกไปจากร่างกายนั่นเอง เป็นอันจบปิ้ง เนื้อหาของวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับระบบการย่อยอาหารของคนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างอาจจะทบทวนกันสักเล็กน้อย โดยการพูดเพลินๆตรงนี้นะลูก คือ สำหรับวันนี้เนี่ยเนื้อหาไม่ได้เยอะ แล้วก็พยายามจะไม่เยอะเพื่อที่ แล้วก็พยายามจะไม่ต่อเรื่องใหม่เลย เพราะเดี๋ยวมันจะ ตีกันนะ ก็เดี๋ยวข้างหน้าเราจะขึ้นเรื่องใหม่ที่ ไม่ใช่ระบบย่อยอาหารแล้ว เดี๋ยวคุณครู เดี๋ยวครูแวะดูให้นิดนึงว่าเรื่องต่อไปเราจะได้เรียนเรื่องอะไรนะครับ อาจจะเป็นเนื้อหาในส่วนของ ระบบหายใจแล้ว เฮ้ย ไวมากนะ เดี๋ยวระบบย่อยอาหารมาที่ระบบหายใจ แต่จะเหลืออีกหลายระบบมากๆลูก เดี๋ยวพูดให้ฟังคร่าวๆ ระบบหายใจ ระบบหมุนเวียนเลือดและน้ำเหลือง ระบบภูมิคุ้มกัน และก็ระบบขับถ่าย เรื่องที่ครูพูดไประบบของคนที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้ จะจบภายใน day ที่ หกสิบ หรือว่า day ที่ หกสิบ นะครับ ก็งั้นวันนี้เราเอาพอประมาณเพื่อที่จะได้รู้คอนเซปต์ ใหญ่ๆ ประเด็นใหญ่ๆ ที่เฮ้ยถ้าพูดถึงระบบย่อยอาหารเนี่ยจะต้องดูในส่วนของอะไรบ้าง แล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปทบทวนนะครับ วันนี้อาจจะเบาลงนิดนึง เพื่อที่ทุกคนจะได้แบบรีแลกซ์บ้าง เพราะว่าหลายวันก่อนเราจัดหนักจัดเต็มกันไปพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ลูกแล้วพรุ่งนี้เราต่อกันในส่วนของเรื่องระบบหายใจนะครับอ่ะวันนี้แยกย้ายทุกคน